I don't care their opinion on the way we should be.
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้
None of them ever really contemplated like we did.
ไลฟ์สดกันไป นะคะ เมื่อตอนเช้า แต่ครูก็ทำเป็นคลิปวิดีโอเพิ่มเติมในเรื่องเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
If you're essential
เพื่อที่ว่านักเรียนบางคนอาจจะไม่สะดวกในเรื่องของอุปกรณ์สื่อสารที่จะทำให้ไลฟ์สดและไม่ได้เข้ามาร่วมฟังร่วมเรียนรู้ด้วยกัน ก็ให้มาเปิดดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะ ในเรื่องนี้เนาะวันนี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการนับและการเทียบศักราชนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ตรงนี้เราต้องทราบเกี่ยวกับจุดประสงค์ก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้เกี่ยวกับการนับและการเทียบศักราชนะคะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนต้องบอกวิธีการนับและการเทียบศักราชได้นะคะสองนักเรียนต้องเทียบศักราชได้ถูกต้องด้วยนะคะ และสุดท้ายนักเรียนต้องเห็นความสำคัญของการนับและการเทียบศักราชนะคะ คนไหนที่เรียนแล้วก็เป็นการทบทวนไปในตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ร่วมเรียนรู้กับการไลฟ์สดในช่วงเช้านักเรียนก็เข้ามาฟังตรงนี้ได้จนกว่านักเรียนจะเข้าใจ อ่า อันนี้คืออะไรคะ ปฏิทินเนาะ ปฏิทินจะบอกอะไรบ้างในปฏิทินเขาจะบอกอะไรให้เราทราบบ้าง วัน เดือน และปีนะคะ อันนี้เราเหมือนกับการทบทวนนะคะ เพราะว่าเราเคยเรียนมาแล้วตั้งแต่ป หนึ่ง เลยเกี่ยวกับเรื่องของปฏิทินนะคะ มีวันเดือนปีที่เราจะทราบในปฏิทินแล้วมีอะไรอีก มีวันสำคัญ อันนี้คุณครูทบทวนให้ดูนะคะ ทีนี้ในปฏิทินตรงนี้เนี่ยมันจะมีพุทธศักราชและคริสต์คริสต์ศักราชให้นักเรียนดูด้วยนะคะ ด้านบนฝั่งขวามือตรงนี้จะเป็นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝั่งซ้ายมือของนักเรียน January ก็จะเป็นคริสต์ศักราชที่ สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ทีนี้เกี่ยวกับการที่เราจะมาทราบว่าพุทธศักราช คริสต์ศักราชเนี่ยเราจะดูตรงไหนเป็นหลักเป็นเกณฑ์ว่านับอย่างไร ถ้าเป็นพุทธศักราช เราจะเริ่มนับพุทธศักราชที่หนึ่งเมื่อไหนคะ ตอนที่พระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพาน ก็คือพระพุทธเจ้าเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งปี ก็หมายถึงว่าเรานับเป็นพุทธศักราชที่หนึ่งหรือพศหนึ่งนะคะ ส่วนคริสต์ศักราชล่ะนับยังไงคะ เป็นคริสต์คศคศหนึ่งนับแบบไหน นับไม่เหมือนกันนะคะคศหนึ่งหรือคริสต์ศักราชที่หนึ่งก็คือการเริ่มนับตั้งแต่การประสูติของพระเยซูคริสต์ปีแรกเลย เมื่อใดที่พระเยซูคริสต์ประสูติปั๊บก็คือนับครั้งนั้นแหละก็คือเป็นคศหนึ่งของคริสต์ศักราชนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูต่อนะคะ การเริ่มนับปีศักราช พศ คศ อันนี้คุณครูอธิบายให้ฟังแล้ว ทีนี้เรามาดูดูเกี่ยวกับเรื่องของเวลาและศักราชบ้างนะคะ นักเรียนอ่านอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ การแบ่งช่วงเวลาของมนุษย์มีหลายแบบขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ การนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ อย่างเช่น การแบ่งช่วงเวลาเป็นวัน เดือน ปี วินาที ชั่วโมง พุทธพุทธศักราช หรือพศ หรือคริสต์ศักราช หรือคศนั่นเอง อยู่ที่ว่าเราจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากน้อยยังไงบ้าง อย่างหนึ่งวันแบ่งเป็นหนึ่งวันหนึ่งวันนี้เราจะทำอะไรให้เกิดประโยชน์ หรือเดือนนี้จะทำอะไรให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุด เราต้องมีเป้าหมายตรงนั้น หนึ่งวันนี้อาจเราจะทำแบบฝึกหัดของคุณครูทุกคนให้เสร็จ <coughs> ภายในวันนี้หรือภายในอาทิตย์นี้ หรือภายในเดือนนี้เราก็ต้องตั้งตั้งเป้าหมายของเรา ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การดำเนินชีวิต เราต้องมีเป้าหมายว่าจุดประสงค์หรือเป้าหมายที่เราจะทำในหนึ่งวันหนึ่งเดือนหนึ่งวินาทีก็มีค่าที่เขาว่ากันนะคะ <coughs> เอามาดูต่อ วันหมายถึงอะไร วันหมายถึงระยะเวลาที่ที่โลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ ทำให้เกิดกลางวัน สิบสอง ชั่วโมง และกลางคืนอีก สิบสอง ชั่วโมง รวมหนึ่งวันจะมีกี่ชั่วโมงคะ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จำไว้ด้วยนะคะ หนึ่งวันจะมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เดือนล่ะ เดือนหมายถึงอะไร อ่านไปพร้อมครูเลยนะคะ เดือนหมายถึงระยะเวลาที่พระจันทร์หมุนรอบโลก หนึ่งรอบ เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบ วัน บางเดือนก็มี สามสิบเอ็ด วันนะคะ จะมีอยู่เดือนเดียวที่มี ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเจ็ด วันก็คือเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ ส่วนปี อ่าดูต่อเลยจ้า ปีหมายถึงระยะเวลาที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์นะ โลกเราอยู่ตรงนี้นะคะ โลกเราหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบนะคะ หนึ่งรอบเป็นเวลา สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ ต่อไปมาดูเกี่ยวกับเรื่องของการนับเวลาเป็นวันเดือนปี ตรงนี้จะมีแบบทั้งนับแบบเป็นแบบจันทรคติ และแบบสุริยคติ อ่า มาดูแบบจันทรคติก่อน จันทรคติเป็นการนับเวลาโดยยึดการโคจรของดวงจันทร์ หมุนรอบโลกหนึ่งรอบ เรียกวันทางจันทรคติว่า ข้างขึ้นข้างแรมนะคะ เราเรียกว่าข้างขึ้นข้างแรมก็คือเป็นไงคะ การโคจรของดวงจันทร์หมุนรอบโลกหนึ่งรอบ นะคะหนึ่งรอบเรียกว่าจันทรคติ หรือข้างขึ้นข้างแรม นะอ่ะดูต่อไป การนับเวลาทางสุริยคติ เป็นการนับเวลาแบบสากลตรงนี้เขาจะใช้กันทั่วโลก จะใช้แบบสุริยคติ จำให้ดีนะคะ เวลาที่ใช้กันทั่วโลก การนับเวลาทั่วโลกเราจะใช้แบบสุริยคติ แต่ถ้าเป็นบ้านเราจะทำแบบจันทรคติ แต่ส่วนส่วนใหญ่แล้วทั่วโลกเขาจะใช้แบบนี้ นะคะ สุริยคติเป็นการนับเวลาแบบสากลนะคะ นักเรียนนิยมใช้กันในปัจจุบัน โดยที่การนับเวลาแบบทางสุริยคตินี้จะยึดการโคจรหรือการหมุนของโลกรอบดวงอาทิตย์ ไม่ใช่เอาดวงจันทร์หมุนรอบโลกแล้วคันนี้ก็คือโลกเราต้องหมุนรอบดวงอาทิตย์ ถือว่าเป็นการนับเวลาแบบสุริยคตินะ อย่าสับสนกันนะคะ ระหว่างสุริยคติกับจันทรคติ มันก็บอกอยู่ในตัวอยู่แล้วเนาะว่าสุริยะแปลว่าดวงอาทิตย์ ก็คือโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ จันทรคติจันทร์ดวงจันทร์หมุนรอบโลก อ่าจำง่ายๆนะคะ เอามาดูต่อเรื่องของการนับศักราช การศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะคะ พบว่ามีการระบุเวลาเมื่อกล่าวถึงเหตุการณ์นั้น ระบุเป็นศักราช จุดเริ่มต้นของศักราชที่หนึ่ง จะเริ่มนับตั้งแต่ก่อน เอ่อ ขอโทษตั้งแต่เกิดเหตุการณ์สำคัญอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยการศึกษาประวัติศาสตร์ในยุคสมัยนั้น อย่างที่คุณครูบอก พุทธศักราชก็คือเกิดเหตุการณ์สำคัญอย่างใดอย่างหนึ่งในสมัยนั้น ก็คือเกิดอะไรคะ พระพุทธเจ้าเกิดศาสนาพุทธขึ้นมา พระพุทธเจ้าเสียชีวิตไปหนึ่งปี นับเป็นพุทธศักราชที่หนึ่ง หรือคริสต์ศักราชก็คือนับเริ่มต้นตั้งแต่ พระเยซูคริสต์ประสูติหรือเกิดมานั่นเอง นะคะ อ่ะมีอะไรบ้างนอกจากพุทธศักราช คริสต์ศักราช และยังมีฮิจเราะห์ศักราช จุลศักราช รัตนโกสินทร์ศก นะคะ และมหาศักราช มีหลายอย่างมากเลย ก็หมายถึงว่าแต่ละศักราชแต่ละอย่าง เขาก็จะเริ่มนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์สำคัญอย่างใดอย่างหนึ่ง ในยุค ประวัติศาสตร์ในยุคนั้นๆนั่นเอง นะคะอ่าเรามาดูตรงนี้ต่อเลยนะคะ การเทียบศักราชเป็นยังไง นี่แหละเริ่มสำคัญแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมามาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกันตรงนี้อีกทีนะคะ การเทียบศักราชก็คือการนับศักราชที่แตกต่างกัน จะทำให้เกิดความไม่ชัดเจน ในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยและสากล ดังนั้นการเทียบศักราชให้เป็นแบบเดียวกัน จะช่วยให้สามารถศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์ได้เข้าใจมากขึ้น เขาก็จึงหา เกณฑ์มาเพื่อที่จะเทียบศักราช เทียบศักราชตรงไหน ตรงเนี้ยพุทธศักราช คริสตศักราช ทุกๆศักราชตรงเนี้ยหาเกณฑ์มาเทียบ มันก็จะได้เป็นไง มันจะได้สามารถทำให้เราศึกษาประวัติศาสตร์ได้เข้าใจ และก็การเทียบศักราชนั้นให้ได้เป็นแบบเดียวกัน เข้าใจได้ง่ายขึ้นด้วย นะคะ อ่า มาดูว่าเขาเอาวิธีอะไรมาเป็นการ เทียบหลักเกณฑ์ทางทาง อ่า พุทธศักราช คริสตศักราชอะไรต่างๆนะคะ มาดูหลักเกณฑ์ตรงนี้ก่อน หลักเกณฑ์การเทียบศักราช โดยคำนวณหาเกณฑ์บวกลบ เฉพาะพุทธศักราช อ่า นักเรียนมาดูอย่าสับสน อย่าเพิ่งสับสน ใครงงกดปิดไว้ก่อนแล้วมาดูซ้ำ มันค่อนข้างจะลึกซึ้งซับซ้อนนิดนึงนะลูกนะคะ ตั้งใจฟังนิดนึงนะคะ อ่า พุทธศักราชเราจะมาพูดถึงพุทธศักราชก่อน พุทธศักราชจะมากกว่าคริสต คริสต คริสตศักราช ห้าร้อยสี่สิบสาม ปี พุทธศักราชมากกว่ามหาศักราช หกร้อยยี่สิบเอ็ด ปี อ่ะ อันนี้เขาคิดไว้แล้ว นะ พุทธศักราชมากกว่าจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ปี พุทธศักราชมากกว่ารัตนโกสินทร์ศก สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ ปี และพุทธศักราชมากกว่าฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี อ่า ใช้เกณฑ์อะไรมาเทียบ นะคะ การเทียบศักราชในระบบต่างๆสามารถนำมาเปรียบเทียบให้เป็นศักราชได้ในแบบเดียวกันยังไง นะคะ มศ บวก หกสองหนึ่ง เท่ากับพศ อ่า นักเรียนมาดูเริ่มจะงงแล้วเนาะ เริ่มจะงงแล้วนักเรียนดูตรงนี้นิดหนึ่ง มศ บวกตัวเล็กนิดหนึ่งนะคะ หกสองหนึ่ง จะเท่ากับพศ พศบวก เอ่อ ลบหกสองหนึ่ง จะเท่ากับมศ อ่า เอาหกสองหนึ่งมาเป็นตัวบวกและตัวลบ นะคะ ถ้าเกี่ยวกับมศกับพศ นะคะ มศคืออะไร มหาศักราชนั่นเอง ใช้หกสองหนึ่งเป็นตัวลบและตัวบวกนะคะ จศจะใช้อะไร ใช้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บวก ก็จะเท่ากับพศ พศก็จะใช้อะไรถึงจะเท่ากับจศจุลศักราชใช้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เหมือนกันมาลบ ก็จะเท่ากับจศ อ่า เอาตั้งใหม่รศรศปัจจุบันบวก กับตัวนี้ก็จะเท่ากับพศก็คือสองสามสี่ สองสามสองสี่ เช่นเดียวกันพศถ้าเกิดว่าจะให้ทราบยังไงว่าเป็นรศที่เท่าไหร่ก็ต้องเอามาลบ กับตัวนี้ที่เขาตั้งเกณฑ์ไว้ตั้งเกณฑ์จากตรงไหนตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเห็นไหมคะที่คุณครูบอกว่าแต่ละ พุทธศักราชและคริสตศักราชจุลศักราชมหาศักราชอะไรต่างๆเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ของมันว่าเอาอะไรมาลบเอาอะไรมาบวก เนาะอย่างงนะคะอย่างเช่นพุทธศักราชอาต่อคศก็เอาห้าสี่สามมาบวก ก็เท่ากับพศ เอาห้าสี่สามมาลบก็เท่ากับคศนั่นเอง นักเรียนให้จำตารางตรงนี้ไว้ เอามาบวก หรือเอามาลบ ก็จะเท่ากับคริสต์ศักราชนั้นมหาศักราชนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกอันเนี้ยนะคะเอามาลบและเอามาบวกกัน ถ้าเอามาบวกก็จะเท่ากับพศ ทุกอย่าง ทุกอย่างถ้าเอามาบวกจะเท่ากับพศ เพราะพศนี่มากกว่าทุกอย่างเลย แต่ถ้าเอามาลบเอามาลบขอโทษค่ะเอามาลบก็จะเท่ากับศักราชนั้นๆฮิจเราะห์ศักราชถ้าอยากทราบว่าเป็น พุทธศักราชเท่าไหร่ก็ต้องเอา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง มาบวกกับ อะไรคะ บวกพุทธศักราชเข้าไปก็จะเท่ากับเป็นพุทธศักราชที่เท่าไหร่นั่นเอง นะคะ ถ้าจะให้รู้ว่า ฮิจเราะห์ศักราชเนี่ยเป็นฮิจเราะห์ศักราชที่เท่าไหร่ก็จะเอาพศตั้งแล้วเอาหนึ่งหนึ่งสองสองมาลบ ก็จะเท่ากับฮิจเราะห์ศักราชนั้นนั่นเอง นะคะอ่ะครูมีตัวอย่างให้ดู คุณครูมีตัวอย่างให้ดูนะคะ พุทธศักราชเปลี่ยนเป็นคริสตศักราช นะคะให้นำเอาพศ ลบห้าสี่สามอย่างเช่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าถ้าเปลี่ยนเป็นคศก็ให้นำเอาห้าสี่สามมาลบ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าก็เท่ากับปีคศนั้นก็คือสองพันหก อย่างเงี้ย นะคะ อ่า อันนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าอยากจะรู้ให้มันเป็นพศ ก็เอามาบวกกัน ก็จะเท่ากับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่ามาดูต่อ อ่าอันนี้เป็นจุลศักราชนะคะก็เอาพศมาลบอย่างเช่นว่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามลบด้วยจุลศักราชนี้ที่เป็นตัวตัวตัวที่เขาคิดไว้แล้วตรงนี้ก็จะเท่ากับจุลศักราชที่หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสาม นั่นเองอันนี้นะคะนี่คือเป็นตัวอย่าง นักเรียนลองมาดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะคุณครูมีใบงานไว้ให้แล้วให้นักเรียนจับคู่ฝึกเทียบศักราชตามโจทย์ที่ครูกำหนดให้ นะคะ นักเรียนทำใบงานที่ครูกำหนดให้ในในนั้นนะคะ ในเรื่องของการนับและการเทียบศักราชด้วย นะคะ ตรงนี้มันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ก็คือให้นักเรียนนำศักราชเนี่ยคำศัพท์ต่างๆตรงนี้นะคะ ศัพท์ที่กำหนดให้เนี่ยมาใส่ลงไปในหัวข้อแต่ละหัวข้อที่ครู นำมาเป็นโจทย์ให้นั่นเอง ลองทำดูนะคะ ตรงไหนที่นักเรียนไม่เข้าใจสอบถามได้ ไลน์มาส่วนตัวไลน์ถามในกลุ่มได้ทั้งนั้นเลย โทรมาก็ได้นะคะ ถามได้ นะคะ ตรงไหนที่นักเรียนยังงงอยู่ยังไม่เข้าใจนะ ครูว่ามันค่อนข้างจะซับซ้อนเกี่ยวกับการเปรียบเทียบนิดนึง แต่ว่าถ้านักเรียนลองศึกษาและลองเอ่อทำบ่อยๆ ฝึกทำบ่อยๆ เกี่ยวกับการลบการบวกของในเรื่องของอ่าการเทียบศักราชต่างๆ นักเรียนก็จะเข้าใจได้ยิ่งขึ้น นะอีกใบงานหนึ่งก็คือตรงนี้นะคะ ใบงานนี้เนี่ยให้นักเรียนลอกโจทย์จากนี้ไปเลยนะคะ แล้วทำลงในสมุด นะคะ ใครเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งครู นะคะ ถ่ายรูปส่งเข้าไปในกลุ่มได้เลย แล้วครูก็จะตามเก็บอีกทีหนึ่ง นะคะ ถ้าใครไม่อยากจะให้เพื่อนรู้ส่งมาเป็นไลน์ส่วนตัวได้ นะคะ อันนี้ทำในสมุดนะ อันแรกนี่คือเป็นใบงานนะคะ ส่วนอันที่สองนี่เป็นทำในสมุดได้เลย นะคะ โอเค เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะ บทเรียนนี้สรุปได้ว่ายังไงบ้าง การศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ พบว่ามีการระบุอะไรคะ ระบุเวลา นะคะ เมื่อกล่าวถึงเหตุการณ์นั้นๆ โดยระบุเป็นปีศักราช จุดเริ่มต้นของศักราชที่หนึ่งจะเริ่มนับตั้งแต่อะไรคะ ตั้งแต่เหตุการณ์สำคัญอย่างใดอย่างหนึ่ง ในสมัยนั้นๆนั่นเอง นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ให้นักเรียนปลอดภัยจากโควิดทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ